แล้วแกคิดยังไงกับแบบเวลาเจอปัญหาที่ไม่คาดคิด
มนุษย์อะเราควบคุมใครไม่ได้เราเออเรา
จริง
สิ่งนี้เราควบคุมได้ก็คือตัวเองเพราะงั้นเราอย่าพยายามไปควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อืม สิ่งที่มันจะฮีลใจตองได้อะคืออะไรเคยมีแบบประสบการณ์ซวยๆไหม
เออเราอยากกดเงินติดตัวไว้สักหน่อยเราก็แบบลืม เอ ทีเอ็มแล้วคือไอ้บัตรเราบัตรเนี้ยมันเป็นบัตรที่แบบสามารถเอาไปแตะจ่ายได้ด้วยสวยมาก
อืม อือหือ เรื่องไหนที่ตองเคยเจอมาแล้วแบบจัดการกับอารมณ์ได้ยากที่สุด
ตองอ่อนไหวมากที่สุดอะคือเรื่องครอบครัวแม่ตองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพอเราโตขึ้นอย่างหนึ่งเราก็รู้สึกว่าทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองเราเอาตัวเราไปยึดกับใครรอบตัวไม่ได้หรอกแม้กระทั่งเขาเป็นพ่อหรือแม่เราก็ตาม
อืม อืม
อย่างนี้
วันนี้จะมาชวนน้องตองคุยเรื่องวันดีๆมีได้แต่ไม่ใช่ทุกวัน
อืม
วันนี้สำหรับน้องตองดีไหม
ดีได้กับพี่จีนไง
จริงวะเนี่ย
จริงจริงก็พี่จีนน่ารักไง
แกอย่าชมแบบนี้สิ <laughs> ฉันเขิน
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เข้าเรื่องเลย จริงหรือไม่ถ้าเจอเรื่องแย่ๆในวันนั้นทั้งวันจะแย่ไปเลย
อืมหนูว่าไม่ซะทีเดียวน่าจะขึ้นอยู่กับปัญหาที่เจอในแต่ละวันอาจจะแบบถ้าแบบขนาดมันเล็กอะเราก็อาจจะแบบอาจจะไม่หัวเสียกับมันตลอดวันแต่แบบบางอันก็เป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าเรื่องเล็กๆก็อาจจะเป็นแค่แบบวิ่งตามรถเมล์ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยต้องรอคันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาที่พอรับได้
อืม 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 อืม
แล้วเรื่องใหญ่ก็อาจจะแบบนั่งมอไซค์มาทำงานแล้วรถล้มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทั้งวันได้อะไรเงี้ย
อืมแล้วเราเคยมีแบบประสบการณ์ซวยๆไหมที่เคยเกิดขึ้นที่คิดว่าเนี่ยมัน ซวยมาก
เคยมีวันหนึ่งจะมาทำงานแล้วเราแบบว่านอนน้อยมากใช่ไหมแล้วเราก็เออจะเรียกแก๊ปนั่งมอไซค์ไปทำงานปกติเนี่ยแหละทีนี้ก็แบบเออเราอยากกดเงินติดตัวไว้สักหน่อยอย่างนี้พอเราไปกดไปกดเงินปุ๊บแล้วเราอะด้วยความเบลอความง่วงอะไรเงี้ยเราก็แบบลืม
อืม
เอ ทีเอ็ม
อืม
ไว้ที่ไว้ที่ตู้แล้วคือไอ้บัตรเราบัตรเนี้ยมันเป็นบัตรที่แบบสามารถเอาไปแตะจ่ายได้ด้วยอะไรอย่างนี้ทีนี้พอเราแบบเออแก๊ปมาอะไรเงี้ยเราก็รีบขึ้นรถรีบขึ้นมอไซค์ไปทำงานอะไรเงี้ยสักพักแบบโทรศัพท์มันเหมือนแบบที่แอปมันเด้งว่าแบบเอ้ยมีการใช้เงินออกไปนะตอนแรกอะเราไม่เอะใจเพราะเราคิดว่าเออหรือว่าแก๊ปมันตัดบัตรเรานะอะไรอย่างนี้แต่นี้พอนั่งไปสักพักแล้วมันเหมือนแบบ
อืม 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 อืม
มันมันเด้งเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็แบบเออพอมาถึงบริษัทแล้วเราก็ลองเช็คหน่อยสิว่าเออมันทำไมมันเด้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออคุณลูกค้าครับอะไรอย่างงี้มันมีการเอาไปใช้นู่นใช้นี่ซื้อกาแฟซื้อข้าวเช้า
คือก็เด้งไม่หยุดเลย
เด้งเด้งอยู่งั้นก็เลยแบบรีบ รีบแบบว่าอายัดบัตรไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าซวยมากดีที่แบบในนั้นเงินยอดเงินไม่ได้เยอะ แล้วก็ดีที่เขาไปใช้แบบ
อืม
สมถะ <laughs> ไม่รูดเยอะไม่งั้นก็เสีย
อืม
แบบเป็นพันอะไรเงี้ยอืม
แต่เราก็แบบไม่ได้ไปแจ้งความหรือเอาคืนปะ
คือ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 รู้แหละว่าแบบเออแจ้งความได้แต่ว่าเราก็แบบไม่ได้อยากจะเอาเรื่องขนาดนั้นอะหมายถึงว่ามันก็แบบเออเราก็อายัดทันแล้วแล้วเงินยอดเงินที่มันออกไปมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกอยากตามหรืออยากอะไรอะไรเงี้ย
อืม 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 ถือว่าเราเลี้ยงเขา
<laughs> เลี้ยงข้าวเช้าเขาอะไรอย่างงี้เลี้ยงกาแฟ
เลี้ยงข้าวเช้า แล้วหลังจากที่แบบตองเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อืม
สิ่งที่มันจะฮีลใจตองได้อะคืออะไร
จริงๆมันก็มีหลายอย่างนะอย่างเช่นหนูแบบว่าเจอเรื่องนี้ตอนเช้าใช่ไหมแล้วหนูก็มาที่ทำงานหนูก็เจอแบบเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้แบบเขาคุยกันตลกสนุกกันหนูก็ enjoy ไปกับเขาอะไรเงี้ยเรื่องนั้นมันก็แบบมันก็ลืมลืมนึกไปหรือว่าถ้าบางเรื่องหนักหน่อยอะไรเงี้ยถ้าสมมติมันทำให้เราหัวเสียตลอดทั้งวัน
อืม อืม
ก็ถ้าถ้าสมมติว่าจบวันแล้วเรากลับบ้านไปอย่างเงี้ยเราเจอหมาเนี่ยที่บ้านหรือเราเจอแม่เจออะไรเจอแฟนอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม อืม
เรา เราก็มีพื้นที่ปลอดภัยตรงนี้มันก็ทำให้เราสลัดเรื่องที่มันแบบกวนใจเราตลอดวันได้
อืมวิธีแก้ไขอ่ะ
อืม
มันมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับตองปะในการแบบจะแก้ไข อารมณ์ที่มันเหล่านั้นที่มันเข้ามา
ในเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมอืม
อืม
คิดว่าอยู่ในแง่ปานกลางแล้วกันทีเนี้ยพอเราพยายามหาต้นตอของมันได้เราก็จะพยายามคลำแล้วว่าโอเคเรารู้สึกอย่างนี้เพราะสิ่งนี้อยู่นะถ้าขนาดปัญหามันมันเอฟเฟกต์ต่อหนูมากหนูก็ต้องใช้เวลาเคลียร์นิดนึงแต่ว่าวิธีการเคลียร์ปัญหาของหนูคือหนูจะพยายามหาต้นตอมันให้เร็วที่สุดเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบ ออกแนวย้ำคิดย้ำทำนิดนึงอะถ้าสมมติว่าเรื่องเนี้ยมันกวนใจหนูจริงๆอะหนูจะพยายาม
อืม
แบบ หาต้นตอมันให้ได้แล้วก็แบบแก้ไขมันตรงนั้นให้ตรงจุดอะไรอย่างนี้เป็น step ไปหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยมันจะเบาลง หนูก็จะหนูก็จะรู้สึกผ่อนคลายลง
อืม แล้วแกคิดยังไงกับแบบเวลาเจอปัญหาที่ไม่คาดคิด
มันก็กับปัญหาที่มันแบบอาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมหนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเกิดขึ้นได้หรือบางครั้งเวลาเราทำงานอะไรเงี้ยแบบมีบ้างที่เราแบบเราทำผิดพลาดในที่ทำงานอะไรเงี้ยแต่แบบเออพอมันมีคนรอบข้างที่เข้าใจในแบบที่เราทำอะไรเงี้ยแล้วแบบชี้ทางว่าเออครั้งหน้าเราทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
ระดับอารมณ์เราก็จะแบบก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าคนรอบข้างอ่ะก็มีก็มีส่วนในเรื่องในส่วนของอารมณ์ของเราเหมือนกัน
อืม อืม อืม
อืมประมาณนี้
คนรอบข้างในที่นี้คือเพื่อนร่วมงาน
อืม
ครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ หรืออาจจะเป็นงานอดิเรกก็ได้อย่างที่พี่จีนพูดอย่างเช่นแบบหนังหรือว่าเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยฟังในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มันแบบเงียบๆมีแต่เราอะไรเงี้ยจริงๆแล้วว่าตอนแรกอะหนูเป็นแบบ
อืม อืม
extrovert หนูชอบอยู่กับคนมากแบบว่า
อืม
เหมือนแบบ เหมือนเหมือนได้ฟังแต่เสียงคนอื่นไม่ได้ฟังในสิ่งที่ตัวเองคิดอะ
อืม
แล้วมันแบบไม่ไม่รู้สึก วิตกอะสิ่งที่เราคิดอยู่อะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าพอนานๆไปแล้วหนูรู้สึกว่าเออลองฟังเสียงตัวเองบ้างสิว่าแบบว่าเออที่เรารู้สึกแบบเนี้ยเราเรามันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยพอได้ลองอยู่กับตัวเองมากขึ้นได้อยู่ในที่ที่เงียบแบบไม่มีคนมาอยู่ด้วยเลยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบว่าเออมันก็เป็นอีกทางหนึ่งในการจัดอารมณ์เหมือนจัดการอารมณ์เหมือนกัน
อืมเรื่องไหนที่ตองเคยเจอมาแล้วแบบจัดการกับอารมณ์ได้ยากที่สุด
สำหรับตองที่ตองอ่อนไหวมากที่สุดอะคือเรื่องครอบครัว
อืม
คือตองอะโตมาเป็นแบบแม่ตองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างนี้ทีเนี้ยด้วยความที่แบบว่าเรายังเด็กอยู่ตอนนั้นอะปัญหาที่เราเจอคือแบบว่าเรารู้ว่าแบบว่าเออครอบครัวเรามันไม่เหมือนเดิมอะก็คือตอนประมาณม
อืม อืม
มมสี่อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ยังเด็กเราไม่มีความแบบความเข้าใจในอะไรตัวใครทั้งนั้นอะคือเราแบบเราเราแบบเราเอาที่เรารู้สึกคือแบบทำไมบ้านแม่งไม่เหมือนเดิมวะอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราสงสัยในตัวเองด้วยว่า
อืม อืม
เออคือเราเราทำอะไรผิดเราเป็นเด็กไม่ดีหรอหรือเราเป็นอะไรเพราะว่าเราเราก็ใช้ชีวิตตาม standard แบบบ้านทั่วไปที่อยากให้ลูกเป็นเออเราไม่ได้เที่ยวเราไม่ได้ดื้อไม่ได้อะไรเราก็เลยสงสัยว่าเราทำหน้าที่ของตัวเองดีขนาดนี้แล้วทำไมบ้านเราถึงยังเป็นอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกตอนนั้นมสี่อะไรอย่างนี้
อืม
ก็เหมือนได้ลองคุยทั้งกับพ่อได้ลองคุยทั้งกับแม่เราเราตั้งคำถามกับทั้งคู่เลยว่าทำไมแบบเกิดอะไรแบบนี้ พอเขามีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งตอนเด็กเราก็ไม่ได้เข้าใจนะแบบก็โอเคบอกมาแต่ว่าก็ ฟังแต่ว่าสำหรับเรามันก็ยังไม่สมเหตุสมผลน่ะ
อืม
อืมซึ่งพอโตมาเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยปัญหาเนี้ยมันก็ค่อยๆจมไปในตัวเรามากขึ้นเรารู้สึกว่าเหมือน เหมือนทุกคนทุกคนแก้ปัญหาในส่วนของตัวเองไปแล้วอะพ่อหนูก็แก้ปัญหาไปแล้วแม่ก็แก้ปัญหาไปแล้วในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยมานั่งถามตัวเองว่าอ้าวแล้วเราจะจมอยู่กับปัญหาทำไม
อืม
อะไรเงี้ยแต่ละคนมีชีวิตของตัวเองเนาะอะไรเราเอาตัวเราไปยึดกับใคร
อืม
รอบตัวไม่ได้หรอกแม้กระทั่งเขาเป็นพ่อหรือแม่เราก็ตาม
อืม
อะไรอย่างนี้ ก็เป็นปัญหาที่จัดการมานานหลายปีแต่พอเราแบบได้อยู่กับตัวเองแล้วได้คิดแล้วเราทำความเข้าใจคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าปัญหานี้มันก็จะเริ่มเบาลงเบาลงอะไรเงี้ยจนตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
มันมันปลดล็อกได้แล้วใช่ปะ
มันไม่ใช่ปัญหาที่กวนใจตองแล้วตอนนี้
อืมพอเราแบบโตขึ้นด้วย
ใช่
อ่ะน้องต้องลองเล่าวันที่ดีๆบ้าง
วันที่ดีเหรอ จริงๆวันที่ดีของตองมัน simple มากเลยอะมันคือการที่แบบว่าเรามาทำงานแล้วงานเราก็ทำงานเสร็จตามได้รับมอบหมายเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปเราได้กินอาหารอร่อยอร่อยเราได้พักเราได้คุยกับคนที่เข้าใจเราอะไรเงี้ยคือคือหนูเป็นคนที่ชอบแบบว่าชอบอัปเดตชีวิตตัวเองมากชอบให้มีคนรับฟัง
อืม อือหือ อืม อืม
อะไรอย่างงี้พอแบบว่ากลับมาที่บ้านทุกคนก็พร้อมรับฟังตองอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าวันนั้นก็เป็นวันที่ดีแล้วอะ
อืม
ถึงตอนเช้าอาจจะมีวันที่แย่ที่แย่อะไรเงี้ยแบบวิ่งตามรถเมล์ไม่ทันร้านที่ชอบร้านอาหารที่ชอบไม่เปิดอะไรเงี้ยแต่พอแบบสิ้นวันมาเจออะไรแบบนี้มันก็ ก็กลายเป็นวันที่ดีของตองได้เหมือนกัน
อืมก็คือมีความสุขกับแบบอะไรเล็ก
ใช่มัน simple
ๆอืมผู้คนรอบตัว มันมีผลกับตองปะที่แบบทำให้เรามีความสุขขึ้นหรือแบบทำให้เราแบบอืม เหนื่อยหรือว่าแบบอืมดิ่งดาว
ดิ่งดาว มีแหละก็ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกไม่ดีแล้วเราไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่ up mood แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกดีตามไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
กับการถ้าสมมติว่าวันนั้นเป็นวันที่แย่อะไรเงี้ยแล้วเรากลับบ้านมาแล้วเราเอ่อแม่อาจจะอารมณ์ไม่ดีไม่พร้อมฟังเราในวันนี้เพราะว่าแม่ก็อาจจะมีเรื่องที่แย่เหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็โอเคอย่างที่บอกก็คือเราก็ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
อืม อืม อืม
เราก็เราก็ฮิวตัวเอง
อืม
จากสิ่งต่างรอบตัวดูหนังฟังเพลงอะไรของตองไปอะไรเงี้ยพยายามคิดว่าไม่อยากเอาตัวเองไป depends on ใครขนาดนั้น
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อะหมายถึงว่า มนุษย์อะเราควบคุมใครไม่ได้เราเออเรา
จริง
สิ่งนี้เราควบคุมได้ก็คือตัวเองเพราะงั้นเราอย่าพยายามไปควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อืม อืม
เออถ้าสมมติว่าเราแก้อะไรเขาไม่ได้เราก็อยู่กับตัวเอง
อืม
อืมก็อยู่อยู่
จบเริ่มที่เราจบที่เรา
ใช่ รับจบค่ะ
แล้วจบ